ลูกนี้ใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูครับว่าทุเรียนทอดเมืองจันทร์รสชาติ ผ่านไม่ผ่านตำพี่บิ๊ก ตำพี่บิ๊ก อืม อืม ไม่ต้องพูดเยอะไม่รู้ ดูเอาเองว่าอร่อยไม่อร่อย อืม นี่โอ้โหน่ากินฮะ และวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีครับผม ถามว่าวันนี้เรามากันทำไมที่จันทบุรี แน่นอนครับเรามาเพื่องานวิ่ง จันทบุรีซีนิคมาราธอน สองพันยี่สิบ มาจันทบุรีมีอะไรน่าสนใจทุกคนรู้อยู่แล้วครับงานวิ่งงานนี้ เส้นทางสวยธรรมชาติดีน้ำตกก็ดี อาหารการกินวัฒนธรรมสุดยอดครับแต่ที่ขาดไม่ได้ทุกคนเห็นอยู่แล้วด้านหลังผม ทุเรียนครับและตอนนี้เรายืนอยู่ที่ทุเรียนแลนด์ แล้วที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจ ไปดูเลยครับ เอาละครับตอนนี้เรามาถึงไฮไลท์ของที่นี่แล้วครับที่นี่คือร้าน Durio Cafe and Bistro เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่อีกหนึ่งจุดที่ทุกคนมาที่นี่ต้องแวะมาตรงนี้ถามว่าในนี้มีอะไรที่ เด็ด แน่นอนครับ ช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาครับที่นี่จะจัด บุฟเฟ่ทุเรียนในราคา เอื้อมถึงได้ไม่ยาก ห้าร้อยหกร้อย บาท และที่พลาดไม่ได้ครับ แน่นอนว่าร้านกาแฟก็ต้องมีกาแฟเด็ด ที่นี่ใช้กาแฟเมืองนอกครับแต่ที่ไฮไลท์ที่สุดอยู่ตรงหน้าผมแล้วครับ กาแฟตัวนี้ครับผม กาแฟทุเรียน กาแฟทุเรียนชื่อดังของ คาเฟ่นี้เดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติ จะอร่อยล้ำขนาดไหน หอมหวานมันครับมีความเป็น ทุเรียนที่ชัดเจนเยี่ยมครับ พอความเป็นกาแฟ มันเป็น half half อะครับคือสมมุติถ้าคนชอบกินกาแฟมากอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าคุณชอบกินพวกสมูทตี้ และคุณรักทุเรียนผมว่าอันนี้ตอบโจทย์ กินแล้วตื่น ของเด็ดของดังครับ กาแฟทุเรียนที่ Durio Cafe and Bistro จากดูเรียนแลนด์เมื่อกี้นะครับหรือทุเรียนแลนด์เราอดใจไม่ไหวทำให้ผมนั้นต้องขยับรถมาหน่อยตอนนี้เราอยู่ที่เนินสูงครับ จะมีร้านรวงร้านเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้เราเลือกร้านนี้ครับ เจ๊น้องดีกว่าเจ๊น้องเจ๊น้องแอนเอของฝากเมืองจันทร์ เรามาหาทุเรียน สวยกันซะหน่อย ไม่ได้กินแค่ไม่ได้กินแค่ทุเรียนอย่างเดียวนะเขายังมีพวก ทุเรียนอบกรอบ มีทุเรียนกวนเดี๋ยวเราจะลองกินหมดเลย ลองดูว่ามันจะหนำใจกันขนาดไหนไหนๆมาเมืองจันทร์แล้ว ผมอยากรู้ว่าไอ้เนี่ยไอ้ไม้เนี่ยอะไรคือเคาะแล้วสุกเคาะแล้วไม่สุก
ใช่เขาบอกบอกไม่รู้แน่
ต้องลองอ่ะ บอกไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน ลองน้ำหนักมือตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็ได้
มันก็จะกวงๆเหรอ อ่ะ
เด้งๆเห็นปะอ่า
เด้งๆ อ่า
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้เพิ่งตัดเพิ่งตัดคือยังอีกหลายวันกว่าจะสุก
เนี่ย อ่าคือ
อ่ะ มันจะแน่นกว่า
ใช่
มันจะแน่นๆ
ใช่
อ่า แน่นหนักเลยอันนี้แน่นหนักเลยเออ
อันนี้แน่นปะ
อันนี้ก็แน่นอันนี้หลายเดือนแล้ว เฮ้ยของดี สวยๆเลย อ่าครับเออเนี่ยอันนี้อันนี้คือแบบกำลังได้เลย
กำลังกินเลย
เอาเลยครับอ่าลองกินดู ลูกนี้ใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวจะ จัดการให้สักครึ่งลูกนะกรอบนอกนุ่มใน สำหรับคนที่ชอบกินแบบนี้นะ รสชาติกำลังดี เดี๋ยวเราไปต่อที่ทุเรียนทอดหลายคนยังสงสัยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองชิมดูครับว่าทุเรียนทอดเมืองจันทร์รสชาติ ผ่านไม่ผ่าน อ๋ออันนี้ปรุงรส
อันนี้ปรุงรส
อันนี้คือแบบดั้งเดิมแทบไม่ได้ใส่อะไรเลยอันนี้คือแบบแค่ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยไม่ได้ปรุงอะไรมาก ไม่ได้ใส่แบบพวกน้ำตาลหรืออะไร ผมชอบแบบนี้นะ แบบนี้เพลินกว่าเยอะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นแบบปรุงปรุงรสเยอะอร่อย อ่ะ
ขายคู่กันมากับทุเรียน
มีขนุนทอดด้วยแต่ขนุนทอดนี่ก็แค่เอาเป็นแบบดั้งเดิมใส่แต่เกลือเอาเป็นว่าใครมาเมืองจันทร์ ก่อนจะกลับก็แหละแวะซื้อ หรือทำแบบผมมาแล้วจัดให้หนำใจแล้วไปเที่ยวต่อเนินสูงเนินสูง จันทบุรีและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปสำรวจเส้นทางวิ่งไปกันเลย เอาละครับและตอนนี้เราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของจันทบุรีที่ใช้สำหรับจัดงานนั่นก็คือตรงอ่าวคุ้มกระเบนซึ่งในอ่าวนี้ครับประกอบด้วยสิ่งน่าสนใจหลายอย่าง ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าลานหินโคร่งมีความสวยงามอยู่สุดปลายหนึ่ง ของคุ้มกระเบนส่วนอีกฟากหนึ่งนั้นก็จะเป็น เนินนางพญาที่มีชื่อเสียงด้านความสวยในการขับรถเลียบริมทะเลคุ้มกระเบนตรงนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเพื่อการมาวิ่งมาราธอนเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมในจันทบุรีที่ทุกคนควรจะแวะมา ตามไปดูเลยครับ เนินนางพญาแล้วครับ ทางสุดยอด ไป นิดเดียวถึงแล้วครับ หลังจากที่เราไปสำรวจเส้นทางกันมา วันนี้ผมก็มาแนะนำร้านที่ไม่ควรพลาดในจันทบุรีสำหรับร้านนี้ครับชื่อร้านนี่ เป็นตาแซบเรามาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหน เมนูเยอะฮะวันนี้สั่งมาหลายอย่าง เรามาเริ่มกันที่ของไม่เผ็ดก่อนซีฟู้ดกระทะร้อนครับเอาแบบเน้นๆเลย ขอลองที่กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้อยากกินส่วนตัว ของเด็ดเลยของเด็ดนี่ น้ำจิ้มยำซีฟู้ด ความจริงผมก็กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะ อืม ยำดีครับรสชาติรสชาติผ่านเลย นี่เรามาลองที่นี่ครับ อันนี้แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว เน้นๆที่ไข่เพราะชอบมาก อันนี้เด็ดจริง อ่ามีปลานี่ลองปลา ลองทั้งปลาทั้งไข่เลย เรามาดูว่าปลาเป็นยังไง รสชาติไม่ผ่านเลยละ อืม เดือดเลยครับ สี่อย่างแล้วนะยังไม่มีอันไหนไม่อร่อย เรามาดูที่เมนู อีกสองเมนูดังที่เขาแนะนำเลยว่าต้องสั่งตำพี่บิ๊ก ตำพี่บิ๊ก ลองดู ลองที่กุ้งแล้วกันครับ กุ้งน่าจะมีความคล้ายกับกุ้งแช่น้ำปลาเน้นๆไปที่น้ำจิ้มซีฟู้ดผมว่าตัวเดียวไม่พอไป เบิ้ลไป เน้นๆ สองตัวเลย อืม เอออร่อย มานี่ครับ ไฮไลท์ จานเบอร์เริ่ม วิธีกินให้อร่อยกินซี่โครงไงให้อร่อย อันนี้เป็นรสแบบเขาเรียกว่า original ความจริงเขามีสามรส แต่กินยังไงให้อร่อยดู ดูแล้วจำ อืม อืม ไม่ต้องพูดเยอะไม่รู้ ดูเอาเองว่าอร่อยไม่อร่อย อย่างนี้นะ อืม ลืมจิ้มเมื่อกี้ ตามเข้าไปเลย ผ่านเอาง่ายๆว่า มาจันทบุรีเป็นตาแซ่บ สุดยอดครับขอตัวไปอร่อยต่อก่อนนะครับ เจอกันครับ มาต่อกันร้านสุดท้ายก่อนที่จะจากกันวันนี้ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายผัด สุดยอดร้านดังของคนเมืองจันทร์ใครมาต้องมาครับร้านนี้ดังอะไรกั้งแต่ที่นี่มีอย่างอื่นด้วยมีปูมีปลากระพงมีหมูหมึกกุ้งมีทุกอย่าง และเราไปดูกันว่า จากเมนูตรงนี้มีอะไร ที่เด็ด ตามมาเลยครับ เอาละครับอาหารที่สั่งทั้งหมดของก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายผัดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับถามว่าก่อนกินบอกพิกัดกันก่อนอยู่ที่ Work Family Square ถนนมหาราช ร้านนี้นะครับเปิดทุกวัน เก้าโมงเป็นต้นไปปิดสี่โมงเย็นครับทางที่ดีอย่ามาช้ามากเพราะเดี๋ยวกั้งหมดของเด็ดหมด ทีนี้เรามาดูกันที่อาหารที่ผมสั่งกันวันนี้นะครับ นี่เริ่มเริ่มจากนี่ดีกว่า ของเด็ด อันนี้ผมสั่งเป็นบะหมี่บะหมี่ต้มยำเย็นตาโฟกั้ง ไม่กั้งดิรวมมิตรเลย เดี๋ยวคีบขึ้นมาให้ดูฮะ นี่ เน้นๆชามนี้ นี่เนื้อปูทุกอย่างเน้นๆ หลายคนคงคิดแล้วว่าเฮ้ยแพงแน่นอน ยังไม่บอกราคาครับกินก่อน อืม ปูสดปลาได้ครับดีครับ แบบ beauty blogger นี่ ตัวเท่ามือ เราจะชิมกั้งแล้วนะ จัดไป โอ้ กั้งแล้วกั้งแล้วว่าต้องอร่อย
กะแล้ว
เออกะแล้วขอบคุณครับขอบคุณทีมงานอุตส่าห์เล่นมุกเดี๋ยวแป๊กข้ามมาที่นี่จานนี้ เขาเรียกว่าข้าวคลุกพริกเกลือ รวมมิตรแต่เวลารวมมิตรของที่เนี่ยความพิเศษอ่ะมันไม่เหมือนจังหวัดอื่นคือมันมีไอตัวนี้แหละโทษนะครับ Beauty Blogger เอ้ย กินก่อนเลย อืม เขามีน้ำจิ้มให้เขามีน้ำจิ้มเพิ่มให้คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะครับ อืมรสชาติถึงเลย กินคู่กับซีฟู้ดนี่คือได้อ้าว
เดี๋ยวฮะพี่แฮม
ทีมงานมีของแถมฮะ สั่งสองได้สามเปิดกันตรงนี้เลยผัดไทย ซ่อนกั้ง นี่โอ้โหน่ากินฮะ อ่ะครับเดี๋ยวลองดู มันมาลองผัดไทย อ๋อ เอาจริงนะผัดไทยที่นี่นะเด็ด เออต้องสั่งต้องสั่งเหมือนกัน และกั้งเขาคือทุกตัวคุณภาพ คุณภาพจริงๆยิ่งมาผัดอยู่ในผัดไทยนะมิติใหม่มิติใหม่ ดีสำคัญของสำคัญเลยราคาชามนี้ครับโตโตใหญ่ๆอันนี้คือรวมมิตรนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ได้ทุกอย่างมาทั้งทะเล ตอนนี้ผัดไทยร้อยยี่สิบนะ ข้าวจานนี้ร้อยสี่สิบสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้ของเด็ดนี่นี่ ไปตรงนี้เลย เลือกดู เลขเด็ดเลขดังงวดนี้งวดหน้า ไม่ได้มีดีแค่ต้มยำ ไม่ได้มีดีแค่กั้ง อาจจะโชคดีถูกรางวัลก็เป็นได้แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ